สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้กะมาพ้อกันนี่แล้วพี่น้อง สวัสดีเช้าวันศุกร์เนาะพี่น้อง ตอนนี้ข่อยก็จัดการแมทธิวไปโรงเรียนเรียบร้อย พอน้องเจสสิก้าก็ไปขายของเด้พี่น้องวันนี้ไปขายของอยู่เรดฟอร์ดเนาะเป็นตลาดพี่น้องเป็นตลาดเขาเอิ้นว่า Marketplace เนาะ <coughs> ก็สิมาเว้าเรื่องหนึ่งสู่ฟังพี่น้อง <laughs> ก็ว่าจะมาเฮ็ดวิดีโอเมื่อวานนี่แต่ว่าอันบ่ว่างเนาะเมื่อวานนี่แกเฮ็ดเวียกอยู่เบิดมื้อพี่น้องคันแม่นอันตื่นเช้าขึ้นมาบ่ได้เฮ็ดวิดีโอนี่ อันอันต่อไปหมายถึงว่าในมื้อน่ะมันก็สิเฮ็ดยากพี่น้องเพราะว่าคันได้เฮ็ดเวียกแล้วมันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ต่อกันอยู่ว่ามันสายโซ่พี่น้องก็เลย อันเอามาเฮ็ดมื้อนี้ล่ะซ้ำบ่มีไผอยู่เนาะบ่มีไผรบกวน อัน ผู้ใดได้เบิ่งรีวิวคลิปก่อนแหน่พี่น้องคลิปก่อนที่ข้อยได้แหวนทองตัวนี้ล่ะได้แหวนทองอัน อันแล้วก็เป็นแหวนเพชรเพชรอันอันตัวสีดำนี่ก็เป็นเพชรนำเด้พี่น้องเป็นเพชร black black diamond เขาว่าจังซี่นะ อันเพราะว่าอันเอาไปไปตรวจแล้วมันเป็นมันเป็นเพชรสีดำอะนะพี่น้องแต่ว่ามันก็บ่ได้แพงปานใดดอกเพชรสีดำ เพราะว่ามันมันอันไปเข้าเครื่องตรวจมันติดๆอะนะ ก็สิ ก็สิแม่อันอัน ข้อยรีวิวข้อยว่าข้อยได้ซื้อของประมาณสี่สี่ห้านเนาะสี่เป็นเป็นอันเป็น pocket watch อันนาฬิกา pocket pocket watch นาฬิกาพกกันนะพี่น้อง แล้วก็อัน แล้วก็ได้แหวนแล้วก็ได้น้ำหอมโน่นนี่นั่นเนาะพี่น้อง บัดนี้ บัดนี้พี่น้องอัน เขาเอิ้นว่าหยังเนาะอันผู้ใดจำได้ที่มันเป็นสร้อย สร้อยที่มันเป็นหินดำๆมันพี่น้องแล้วก็มีมันมีเงินอยู่หม้องตรงกลางมันเป็นรูปหัวใจพี่น้อง ผู้ใดอัน ผู้ใดได้เบิ่งขี้ไอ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 ้จี้ตัวนั้นแน่แน่พี่น้อง มันข่อยว่าอุ๊ย ตอนแรกเนาะข่อยก็มาฮอดบ้านเนาะข่อยก็ซื้อซื้อมาปอนด์หนึ่งพี่น้องซื้อตัวนั้นมาปอนด์หนึ่งแล้วก็ซื้ออันหินสีชมพูมาปอนด์หนึ่งแล้วก็สร้อยข้อมือมาปอนด์หนึ่งอยู่ร้านก็ซื้อมาประมาณ สามปอนด์นะพี่น้องก็ซื้อมาสามปอนด์มาเทื่อนี้อัน ข่อยก็มาฮอดบ้านข่อยก็มาให้อันสามีเขาก็มาเบิ่งนั่นนั่นนั่นก็มาอันเบิ่งเนาะก็เออเธอได้กำไรเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้นจังซี่นะ ข่อยก็ว่าเธอข่อยก็เลยว่าอันไปสอยนะพี่น้องไปสอยรูปหัวใจใหญ่ประมาณซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ใหญ่ประมาณซ้ำนี่ล่ะแต่ว่ามันเป็นเงินแต่ว่าหมู่นี้เป็นหินสีดำๆนะพี่น้องไปเบิ่งเด้อผู้ใดยังบ่เบิ่ง ประเทื่อนี่เขาว่าเธอเธอใช่ว่าอัน อันถ้าเบิ่งตัวนี้มันไอ้สร้อยเส้นนี้มันมี hallmark อีหยังเด้ข่อยว่ามันเขียนไปจังได๋ก็ไปเบิ่งเนาะข่อยก็ไปเบิ่งตัวตัวมันใหญ่ๆมันเห็นน่ะนะพี่น้องมันเขียนว่าเดนมาร์กแม่นบ่พี่น้องข่อยก็อ่านได้แค่เดนมาร์กตัวนั้นมันน้อยโพดข่อยบ่ได้ใส่อันตัวเบิ่งอะนะ เขาว่ามันต้องมีอิหยังแน่ๆเลยเขาว่าสร้อยเส้นนี้มันต้องเป็นยี่ห้อเธอเช็คเบิ่งได้เป็นหยังข่อยก็เลยว่าจังซี่ พออันน้องเจสสิก้าเราก็มาแต่ขายของเมื่อยๆเนาะวันพุธแล้วว่าอ๋อบ่เป็นหยังดอกเท่านั้นอันคงจะขายได้อยู่ดอกประมาณสามสิบปอนด์เพิ่นว่าจังซี่เนาะ เพิ่นว่าเขาก็เลยอัน ข้อยก็เลยว่าอ้าว เออเธอก็เช็คเบิ่งโลดข้อยก็เลยว่าจั่งซี้เธอเช็คเบิ่งข้อยว่าจั่งซี้ผัดไปเช็คพี่น้องบัดนี้ผัดไปเช็คเบิ่งเนาะว่าอัน มันเป็นยี่ห้ออัน Georg Jensen บ่ถือว่าบ่นี่อะไรพี่น้องบ่ฮู้ว่าเขียนจังไดเด้อข้อยเขียนเป็นภาษาไทยไว้นะ Georg Jensen George หยังวะล่ะ Jensen ดูนะสิเนาะ อะไรพี่น้องไปไปไปอันอัน ไปอัน search หาเบิ่งเด้อพี่น้องอันมันเป็นยี่ห้อเป็นแบรนด์เนมพี่น้องคล้ายๆก็เป็นพวกอัน Chanel พวกอีหยังนี่ล่ะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นอันยี่ห้อจอร์ดนะนะพี่น้องข้อยก็เลยโอ้ มันแบบว่ามันบ่ค่อยมี ข้อยก็ข้อยก็เพิ่งเพิ่งได้นี่ล่ะพี่น้องข้อยก็เพิ่งได้นี่ล่ะอันยี่ห้อนี้ข้อยเพราะว่าข้อยบ่เคยคุ้นหูเลยแต่ว่าข้อยเห็นข้อยเห็นเป็นเงินข้อยก็เลยซื้อนะ เทื่อนี้แล้วว่าเอ้า เราก็ไปเช็คเบิ่งอยู่ใน eBay พี่น้อง มันขายมันบะเขาขายประมาณสองร้อยแปดสิบพี่น้องเขาคนอื่นน่ะเขาขายสองร้อยแปดสิบ มีอยู่มีขายอยู่สามคน แล้วก็อันอ่าสามร้อยห้าสิบ เขาก็ ขายแล้วนะหมายถึงว่าอันคนที่ขายแล้วเขาเอามาโพสต์ขายแล้วเขาขายแล้วจังซี่นะพี่น้อง มานี่ <laughs> เพิ่นว่าอันคัซั้นเธอไปถ่ายรูปถ่ายรูปเพิ่นว่าแล้วฉันลองลองลองใน eBay เบิ่งมัน อัน ลงขายเลยนะพี่น้องมันมันมีบ่หลายเพิ่นว่าสิมันมีบ่หลายเพิ่นสิเอาลงขายเลยเพิ่นว่าสินะพี่นะ ข้อยก็เลยอันมาถ่ายรูปพี่น้องจะว่าบ่ว่างนี่เขาบ่ว่างนะ ตอนเช้าก็มาถ่ายรูปเลยเนาะเพราะว่าเราอันก็เช็คเบิ่งตอนตอนยามคืนนะพี่น้องยามมื้อเช้าเราก็ว่า คัซั้นเธออัน เธอก็อย่าขายถูกเด้อข้อยว่าจั่งซี้เนาะอยู่อยู่ใน eBay มันตั้ง สองร้อยกว่าเขาก็ยังขายได้ข้อยว่าเธออย่าไปส่วนมากเราบ่ค่อยขาย eBay นะพี่น้องส่วนมากเราสิไปขายตลาด ข้อยว่าเธอตลาดนี่มันคนบ่ค่อยมีเงินซื้อเด้ตลาดนี่ <coughs> ส่วนมากคนที่มีเงินเขาก็ซื้อออนไลน์เบิดจังซี่เนาะพวกอัน eBay พวกอิหยังซี้นะพี่น้อง พวกที่ไปย่างตลาดมือสองน่ะส่วนมากคนบ่มีเงินเด้เขาว่าจั่งซี้เวลาเธอไปขายนั่น อันเธออัน อย่าไปขายถูกแฮงเลยข้อยว่าจั่งซี้ <laughs> ก็ว่าจั่งซี้เนาะเราก็เลยว่าเอ้าคัซั้นเธอก็ไปถ่ายรูปมาเพิ่นว่าข้อยก็เลยไปถ่ายรูปมาให้เราเนาะก็ถ่ายรูปอันเป็นสร้อย เป็นยี่ห้ออิหยังจั่งซี้นะพี่น้อง เขาก็ถ่ายอัน เขาก็ไปถ่ายให้เราเบิ่ง บัดนี้พอเอาไปลงพี่น้องบอกว่าหานาที พอถึงหานาทีอีหลีเลยพี่น้องพอลงปุ๊บ พอลงปุ๊บขายได้ปั๊บเลยพี่น้องป๊าดก็ว่ามันคือขายง่ายขายได้แท้ก็ว่า เขาว่าอันเธอใส่ราคาถูกโพดได้นี่ <laughs> ข้อยว่าสิเขาบ่ฮู้เด้พี่น้องว่าอยู่ในร้านมันมันมันราคาเท่าใดพี่น้องแต่ว่าอันเขาก็คือเขาก็ซื้อง่ายคักแท้นะบ่แม่นถูกๆเด้พี่น้องคันแม่นเงินไทยเฮาก็ประมาณจักบาทล่ะ ร้อยแปดสิบ ประมาณ สี่พัน ห้าพันหกพันหกพันกว่าพุ่นเด้พี่น้อง หกพันกว่าพุ่นเกือบเจ็ดพันพี่น้อง เกือบเจ็ดพัน ป้าเขาว่าอันเขาซื้อมาเท่าใดเขาซื้อมาปอนด์หนึ่งเนาะปอนด์หนึ่งก็สิสี่สิบกว่าบาทได้เจ็ดพันพี่น้องแพงกว่าแหวนวงนี้อีก แพงกว่าแหวนวงนี้ขนาดเป็นสร้อยเงินแล้วก็หินซื่อๆเด้พี่น้องแบบว่ามันเป็นยี่ห้อคือว่าล่ะ มันเป็นยี่ห้อแล้วมันก็เลยแพงนะพี่น้องโอ้ยว่าคือโชคดีแต่ว่าก็นึกว่าสิบ่ได้อีหยังเด้พี่น้อง เขาพอคิดว่าสิบ่ได้อีหยังเพราะว่ามันมีแค่นาฬิกาพก มีแหวนตัวนี้แล้วก็มีอันสร้อยหินแล้วก็สามเส้นเนาะสร้อยหินสามเส้นแล้วก็น้ำหอมสองสามขวด แล้วก็อันสร้อยอันแล้วก็มีเงินเล็กๆน้อยๆนะกับ ก็ว่าโอ้แทบสิบ่ได้อีหยังเลยนะบัดได้แต่มาโอ้ยก็ดีใจว่าซั่นพี่น้องซ้ำ ซ้ำเฮ็ดงานอาทิตย์หนึ่งพุ่นล่ะ <coughs> ซอยเส้นนั้นก็ซ้ำเฮ็ดงานอาทิตย์หนึ่งพี่น้องจบก็ดีใจหลายเนาะ บัดเทื่อนี่อัน หลังจากขายขายแล้วยามมื้อเช้าเนาะบัดนี้ก็พากันไปย่าง ไปย่างอัน <coughs> อยู่อันอันนี้ล่ะจะไปส่งจะไปส่งอันตัวนี้ล่ะ ไปส่งสร้อยนี่ล่ะบัดเทื่อนี่ก็เลยไปย่างอันร้าน antique อยู่ร้าน antique เขาก็เลยขายอันนาฬิกาพกกันนะพี่น้องเป็นนาฬิกาพกอัน บ่แม่นทองเด้ <coughs> เป็นนาฬิกาพกเป็น เป็นเหล็กเป็นนะพี่น้องเป็น metal นะเขาเรียก metal อันบัดนี้เป็นนาฬิกาโอเมก้าพี่น้อง <laughs> บัดนี้เป็นนาฬิกาโอเมก้าบัดนี้อันเราขายอยู่สี่สิบปอนด์ สี่สิบปอนด์อยู่ในร้านเนี่ยถือว่าแพงเติบอยู่เด้บัดนี้เอามามาเช็คเบิ่งอยู่ในอัน eBay อยู่ในหยังเขาขายอยู่สองร้อยกว่าสามร้อยจังซี้แล้วแต่นะพี่น้องเป็นนาฬิกาพกแต่ว่าบ่แม่นทองบ่แม่นหยังแต่ว่ายี่ห้อนะ <coughs> ก็เลยโอ้ยก็ว่า <coughs> ช่วงนี้โชคดีนะพี่น้องช่วงนี้โชคดีเพราะว่าหยังไอ้สองสามมื้อที่ผ่านมาข้อยพอได้เว้าสู่ฟังอะนะ ข้อยฝันว่าจังซี่พี่น้องข้อยฝันว่าอัน มีคนเอาสร้อย มีคนเอาจี้บ่แม่นสร้อยหรอกเป็นจี้ <coughs> เป็นจี้อันหม้องกลางทั้งข้างมันน่ะเป็นทองหม้องกลางๆมันน่ะเป็น ในความฝันน่ะว่าพระธาตุพระธาตุหมายถึงว่าเป็นแก้วพระธาตุอะนะพี่น้องเป็นพระธาตุอะนะ เขาเอามาให้ข่อยใส่มือข่อยเขาว่าพระธาตุได้นั่นพระธาตุได้นั่นจังซี่เนาะก็ได้แนมเบิ่งอยู่ในพระธาตุอยู่ในสร้อยจี้น่ะ บัดนี้ในสร้อยจี้น่ะมันก็เป็นแสงออกมาพี่น้องคือ แสงคือหลอดไฟนี่ค่ะพี่น้อง <coughs> แสงคือไฟเวลาหลอดไฟโปะเฮานั่นมันจะเป็นแสงออกมาจังซี่ <coughs> เป็นแสงออกมาเลยจังว่า ก็เลยตื่นเขาว่าเออมันเป็นฝันดีหรือฝันบ่ดีว่าจังซี่นะ แต่อันข้อยสังเกตเบิ่งแล้วโอ้สงสัยมันสิเป็นฝันดีพี่น้องใจตั้งแต่ ตั้งแต่ฝันตอนนั้นมาเนาะ รู้สึกว่าโชคดีนะพี่น้องรู้สึกว่าโชคดีแฮงโชคดีมาเรื่อยๆเนาะตั้งแต่มื้อฝันพุ่นล่ะแล้วก็ <coughs> ก็มาวันพุธอันละก็ถาไปเบิ่งพี่น้องว่าสิโชคดีได้ส่ำใดเดี๋ยวสิมาเว้า <laughs> ถึงความโชคดีบ่ยอมรับเลยพี่น้องสองปีที่ผ่านมาถึงโชคดีแต่ว่ามันมีโชคบ่ดีนำนำอยู่นะพี่น้องแต่ว่าปีนี้มันสิเป็นจังไดก็ถาเบิ่งพี่น้องแล้วก็เมื่อคืนนี่ข้อยฝันแปลกๆสิมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง <coughs> เมื่อคืนก็ฝันว่าอันผีน่ะนะพี่น้องเป็นผีเลยแหละ มันสิมาอำข่อยนะปกติแล้วคันสมมุติว่าอัน เวลามันมามันหยังเนี่ยข่อยสิให้เบิ่งหน้ามันนะพี่น้องข่อยสิข่อยสิบ่ย้านเนี่ยนะข่อยก็สิพยายามสิไปเบิ่งหน้ามันมันก็สิพยายามหันหนีเนาะมันอยากอายผีน่ะส่วนมากมันสิอายคนเด้ บ่เทื่อนี่ <coughs> เมื่อคืนนี่มันมาจังซี่ มันเอามือสองสองข้างนี่ข่อยมาจับไว้จังซี่ มันมาจับไว้นะมันสิอำข่อยนะพี่น้อง <laughs> บัดนี้ในจิตข่อยนะ <coughs> ในจิตข่อยนั่นข่อยไปหูยินนั่นหลวงหลวงปู่อันสมภพเนาะหลวงปู่สมภพเนาะอาจารย์ใหญ่เฮานั่นล่ะพี่น้องว่าอันผีน่ะมันย้านแสงคือหยังนี่เพิ่นว่าจั่งซี้เวลาเฮานั่งสมาธิน่ะเวลาเฮานั่งสมาธิเฮาสิเฮ็ดให้แสงอยู่หน้าผากเฮาเนาะมันสิแบบว่าสร้างแสงขึ้นมามันสิเป็นแสงแบบว่าวาบวาบจังซี้นะผู้ใดเคยนั่งสมาธิก็สิเห็นอยู่ดอกเนาะแล้วแต่คนเด้อพี่น้องบ่ได้เป็นซุคนเนาะบัดนี้อันมันสิเกิดเองแบบอัตโนมัติเลยแบบว่าคันเขาสิเห็นวาบเนี่ยก็สิเห็นเลยจังซี้เนาะคันเวลาคันนั่งสมาธิอะนะพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้บ่ได้นั่งสมาธิเลยเด้บัดนี้อันเพราะว่าเฮาเคยนั่งอะนะเฮาก็สิเฮาก็สิจับจิตเฮาได้จังซี้เนาะคันเฮาสิฟังเสียงหัวใจเฮานี่เฮาก็สิรู้ยินเสียงหัวใจเฮาเลยจังซี้นะเวลาเฮาสิอันคล้ายๆว่าเอาเอาจิตเฮานี่ไปไว้หูนี่หูก็สิมิ่ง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 จังซี้นะจะเป็นเสียงหยังบ่เสียงหยังจังซี้เนาะบ่เทื่อนี่อันในความฝันน่ะข่อยมือข่อยก็อยู่ซี้มึงก็ว่าก็ว่าจังซี้เนาะมึงมึงมาจับกูสิบ่ข่อยก็เลยเอาเอาเอาจิตข่อยน่ะไปไว้หม้องนี้มันก็สิเป็นแสงวาบวาบบ่ถึงบ่ถึงวินาทีพี่น้องมันก็แวบไปข่อยก็นอนหลับต่อโอ้ยก็ว่าอันแบบว่ามันมาหลายเด้ผีผีอยู่เนี่ยพี่น้องผีอยู่อยู่บ้านข่อยนี่มันหลายผีอยู่หลายมันสิมาทดสอบอยู่เรื่อยดอกเวลาเฮาจิตเฮาอ่อนเฮาหยังจังซี้นะมันก็มาแต่ว่าอันมันก็เฮ็ดหยังข่อยบ่ได้ดอกเพราะว่าข่อยมันจิตจิตแข็งอะเนาะอะล่ะบ่ได้โม้เด้พี่น้องเว้าสู่ฟังซื่อๆเนาะอันอาจจะเป็นความฝันหรือว่าเฮาคิดมากไปเองก็บ่รู้เนาะแต่ว่าข้อยก็คิดไปในแนวของข่อยจังซี้นะพี่น้องเวลามื้อนี้มาเว้าเว้าม้อยหอยสังสู่ฟังพี่น้องมื้อวานนี่แดดออกมื้อนี้ครึ้มอีกล่ะครึ้มแบบว่าอันไม่เมฆนะพี่น้องเมฆนี่สิกระจายไปมันเดือนนี้เป็นเดือนอันปลายเดือนมีนานะพี่น้องมันเข้าฤดูสปริงแล้วเนาะสปริงก็คือฤดูใบไม้ผลิฤดูดอกไม้ผลิจังซี้เนาะดอกบางดอกก็เริ่มออกเริ่มหยังจังซี้นะพี่น้องแต่ว่าเดือนเนี่ยหน้านี่เป็นเดือนอันคาบูเซลเปิดสองหม่องเพิ่มพี่น้องก็คือเมืองยอร์กก็สิได้ไปยอร์กแล้วก็จะไปมิสซิงแฮมเนาะพี่น้องแล้วละคลิปนี้ก็ซ้ำนี่นะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะมื้ออื่นฝนสิตกอีกแล้วบ่ฮู้ว่าสิได้ไปหรือบ่ได้ไปเนาะคันแม่นได้ของมาก็สิมาเว้าสู่ฟังพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะสวัสดีค่ะ